สวัสดีค่ะ พบกับ MG Chaiyaphum ค่ะ ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ กันนะคะ ที่ศูนย์การค้าโรบินสันชัยภูมินะคะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สิบ วันด้วยกัน MG Chaiyaphum มีรถรุ่นไหนไปโชว์กันบ้าง ไปชมกันได้เลยค่ะ รถยนต์รุ่นแรกที่เราจะนำไปเสนอในงานนะคะ นี่คือตัวเด่นของเรานะคะ เอ็ม จี ห้า ของเรา วันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามพันเก้าร้อย บาทรับรถได้เลย และลูกค้าพร้อมรับชุดแต่งเพิ่มเติมในงานได้เลยนะคะ อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำไปเสนอในงานนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ็ม จี แซด เอ็กซ์ ของเรานี้นะคะ เป็นรถที่ได้รับความนิยมในตอนนี้เลยสำหรับรถ เอส ยู วี ของเรา ดาวเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ พร้อมรับชุดแต่งในงานนี้ได้เลยค่ะ พระเอกสุดในงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม จี ทุกรุ่นนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถไฟฟ้ากันอยู่ตอนนี้นี่เลยค่ะ เอ็ม จี สี่ ของเรานะคะ พร้อมรับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสน กว่าบาทด้วยกัน และรับชุด home charger นะคะ เป็นค่าติดตั้งอุปกรณ์ฟรีด้วยกัน ตอนนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในงานของเราได้เลยนะคะ จองรถกับ MG Chaiyaphum ขั้นต่ำ สามพัน บาท ลูกค้ารับ gift voucher ช้อปปิ้งกันในงานโรบินสันกันเลย วันนี้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ชัยภูมิ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สาม มีนาคม พบกันที่มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ชัยภูมิ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์กันเลยนะคะ สนใจและสอบถามรายละเอียดติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันอีกทีนะคะที่โรบินสันค่ะ
Gonna let it go tonight. All I want is you. Thousand shades of blue, dancing in your eyes. I'm just gonna let it go tonight. I just wanna be, hold you close to me, dancing in your eyes.
D J
I
Remix.